สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการลง driver Printer ของ Printer ยี่ห้อ SCHLONGEN รุ่น M4201 นะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยครับจะอยู่ที่หน้าตัวเครื่องนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปก็จะเห็นสติกเกอร์ที่แปะอยู่หน้าเครื่อง จะมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่นะครับ ให้ลูกค้าทำการ download driver มาก่อนนะครับ ส่วนขั้นตอนถัดไปดับเบิลคลิกที่ไฟล์เลยครับทำการกด next เลือก Printer และทำการกด next อีกครั้งครับ เท่านี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับ วิธีการเช็คนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มค้นหา พิมพ์ไปว่า Control Panel ครับ จะขึ้นตามรูปเลยนะครับ ให้หาคำว่า Device and Printer นะครับ ถ้าในเครื่องลูกค้ามีชื่อรุ่น Printer ขึ้นแบบนี้ถือว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ